แล้วผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาปิดท้ายกันนะครับกับล้อตัวนี้นะ นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ โตโยต้านะครับ Revo ที อาร์ ดี นะครับตัวนี้จะเป็นขอบสิบเจ็ดนะ นะครับฟังไม่ผิดนะครับตัวนี้เป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับเป็น ที อาร์ ดี พี่น้องกันกับตัวขอบสิบแปดลายเดียวกัน ล้อตัวนี้เป็นล้อที่ผลิตในบ้านเรานะครับหรือเขาเรียกกันว่า ที อาร์ ดี Thailand นะครับตัวนี้เป็นล้ออีกหนึ่งลายนะครับที่ได้รับความนิยม นะครับแล้วก็หายาก นะครับพี่ๆท่านใดมองหาล้อลายนี้อยู่นะครับแต่ไม่อยากใส่ขอบสิบแปดอยากได้สิบเจ็ดนิ่มๆเท่าเดิมมาเอาตัวนี้ไปใส่ได้ นะครับเพิ่งเข้ามาชุดแรกและมีชุดเดียวด้วยนะครับลายนะครับลายของเขานะครับจะเป็นลายก้านตันๆหกก้าน นะครับที่ขอบนะครับมีคำว่า ที อาร์ ดี นะครับฝาโลโก้ ที อาร์ ดี นะครับตัวย่อนะครับชื่อเต็มคือ Toyota Racing Development นะครับหรือ ที อาร์ ดี นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะนะครับมาดูหลังล้อกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อนะครับขอบสิบเจ็ด นะครับอ่าเป็นล้อขอบสิบเจ็ดที่ผมบอกนะขอบสิบเจ็ดนะครับ กว้างแปด นะครับกว้างแปดนะ นะครับล้อตัวนี้ไม่มีนะครับไม่มีสัญลักษณ์โตโยต้า นะครับเป็นล้อของบ้านเราที่ผมบอก นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับผลิตนะครับปีหนึ่งหก นะครับเดือนแปด เห็นไหมครับอ่าวันที่ผลิตล้อนะครับวันที่ผลิตล้อนะครับ อ่าปีหนึ่งหกเดือนแปดนะ center bore นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าสเปคโตโยต้าใหญ่สุดอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเอาไปใส่กับรถรุ่นอะไรก็ได้ถ้าไม่ใช่โตโยต้าใส่ได้หมดนะครับขอเป็นหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดนะครับอ่าตัวนี้นะล้อแท้นะ นะครับ ล้อตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับหายากนะอายุอานามก็หลายปีแล้วนะครับแต่ยังพอหาได้อยู่เพิ่งเข้ามาสนใจสอบถามมาได้นะนะครับก็เหมือนเดิมนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเดี๋ยวมานำเสนอล้อดีๆใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ